กะแน่น ลาฟังเสียงกระทือกองเสียงแซวห้องอังสนาม และสาวหมอลำหัวใจหาเครื่องหาม นอคำคำ ยามบ่ายทรงนอแรงเที่ยว และนางขอย่อมือนบน้อมใส่สวง นอเอา ไว้ เสด็จพี่ยศเพคะ เสด็จพี่ยศมิมนเพคะ
ว่าใจว่าไงพี่น้องนะ
เสด็จพี่ วันนี้จันทาเบิงสีหน้าศีรษะเสด็จพี่นะคือจังมีเรื่องหนักอกหนักใจอยู่เพคะมีเรื่องใดบ่สบายอกสบายใจเว้าสู่จันทาฟังอยู่บ่เพคะเด็จพี่
ว่าหนักอกหนักใจในพี่น้องนะ
เหตุไฉนกันเพคะ
พี่น้องน้องบัวลำพูยังหลายหลาย ขอเสียงคนโสดหน่อยเด้อ จะเริ่มเป็นหนึ่งข่าวเลย พ่อน้องนั่งรู้ป่ะ
อันใดเพคะ
ฟัง4-5 มื้อที่แล้ว ปีนี้ ฟันแห้งๆนะพ่อน้องนะ
พระองค์ฝันเห็นเรื่องบ่เพคะ
อีหลี ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีแล้วเมื่อคืนเนี่ย
อันใดอีกเพคะ
พี่ฝันว่า องค์อิน ลงมาที่เวียงที่วังของเรา
องค์อินมาที่เป็นมาของเรา
แล้วบอกพี่ว่า ที่มาเอาชีวิตของเสด็จพี่นี่พ่อน้องนะ
อันหอน
พระเจ้าค่ะ
ท่านฟังแล้วรู้สึกยังไงกันเนี่ย
ไร้สาระสิ้นดี พระองค์ นอนหลายฝันหลายหน
เราก็ว่าเช่นนั้นละท่านโหน แต่พี่เพคะ แต่พี่เพคะ
ว่าจะ
จันทานาวา องค์อินวได้เสด็จลงมาที่เวียงที่บ้านของเฮาแต่อย่างใดดอกเพคะ ที่เดพี่เห็นเป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าเดพี่นี่ทรงเหน็ดเหนื่อยจากการราชการมากเนื่องมากเกินไปเพคะก็เลยเก็บไปเพื่อไปฝัน มานึกไปเองนะเพคะเดพี่ มาเร็ว
คงจะเป็นเช่นนั้นแหละพ่อน้องนะ ว่าช่วงนี้
เด็ดพี่เพคะ
ก็ได้นอนซะเหลือเกิน
ว่าต้องนอนเอาไปคะ จันทานาวา เด็ดพี่ได้เป็นถึงกษัตริย์ตัดแล้วขึ้นคำคิดสิไปตามพี่จันเทพีกับมูน้อยหอยสังกลับมาแล้วก็ ถ้าเรื่องนี้นะรู้ไปถึงหูไพร่ฟ้าประชาราษฎร์นะ เขาสิยังนับถือเด็ดพี่เป็นกษัตริย์อยู่บ่เพคะ คิดเบิ่งให้ดีนะเพคะเด็ดปรีรดีคิดแล้วก็
เนี่ย มาดูใจเราตั้งสิว่าไรเด้
เด็ดพี่ไหมคะ
รู้ได้นะว่าเราจะไปตามนางจันเทวีคืนมาหา
เด็ดพี่ส่งมาไทยเย็นๆแล้ว นางลงก่อนไหมคะ ไม่ว่าสุดแหละ
แน่นเติบนึง
เด็ดพี่ไหมคะ จันทร์เขาเตือนความรักและความดีนะคะเด็ดพี่ ว่าต้องไปตามบอกอีจันเทวีกับลูกหอยสังของมันน่ะ เพราะว่าป่านนี้ อีจันเทวีกับลูกหอยสังน่ะมันตายมันตายไปแล้วเลยนะคะเด็ดพี่
หยุดเลยดิ ว่าหาสไตล์
เด็ดพี่
พวกเจ้าหารู้ไหม
เรือใดไหมคะ
ตอนนี้
ไหมคะ
เรามีข่าวดีจะมาบอกเว้ย
ข้าวดีอันไหนไหมคะ
ตอนนี้ มเหสีจันเทวีซึ่งเป็นพระชายาที่รักของเรายังมีชีวิตอยู่หรอวะ
ไม่ไปไม่ได้ เดี๋ยวพี่เพื่อเจอ อีจันเทวีมันตายไปแล้วเป็นไปไม่ได้เลยค่ะเป็นมาท่านหรอ
มันจะเป็นไปได้ยังไงมันตายไปแล้ว
เจอสิ้นดี
มันเป็นไปแล้วเว้ย เราให้องคลักษ์ส่วนโตองคลักษ์สายสืบของเรานี่
องครักษ์สายสืบ
ไปตาม น้องจันเทวีมาเถอะบัดเดียวนี่เหรอเว้ย
ไปตามพี่บ่าวอะไรลงมา
มาแล้วเหรอท่านเอามา
ถวายบังคม พระเจ้าค่ะ ตอนนี้ข้าพเจ้าได้ตามหาตัวองค์มเหสีจันทร์เทวี เจอแล้วพระเจ้าค่ะ
จริงไหมท่านอามา
แน่นอนพระเจ้าค่ะ
เราบอกเลยว่าอยากกินไก่ดู เจ้า
โอ้ยน่าสะเพชเหลือเกิน
จงไปนำ น้องจันเทวีเข้ามาบัดเดี๋ยวนี้
บ้าไปแล้ว
เอ็ดพี่น่ะทรงประชวน เจอเป็นไปไม่ได้ ถวายบังคมเพคะเสด็จ
เราสิเห็นดีกันเลย
ถวายบังคมเพคะเสด็จพี่
นอกจากเทวีนอกจากเทวีหนีที่พระเจ้าฮะ หยุด หยุดเดี๋ยวนี้จันทา
อยู่ที่ไหน
เรานี่ รู้ความจริงไว้แล้ว
ความจริงอย่างไรคะ
เจ้า ใส่ไล่น้องจันเทวี หักหลังเราอีกต่างหาก เจ้าควงสู้สู้ใจ ทับบักอมาต ชุดเขียวๆนี่
เฮ้ย
หยุดหา จัดการครับไปประหารเลยดิ
หยุดเดี๋ยวนี้นะพวกทหารสี่คน
จับบักอำมาตย์ นาที่สอนไปมาหาพ่อ
เดี๋ยวหัวหน้ากู ถ้ากูบ่ตายกูสิกลับมาเอาชีวิตกูถ้ากูบ่ตายกูสิกลับมาฆ่ามึง
ถวายบังคมเพคะเสด็จพี่
น้องจันทาน้องจันเทวี น้องไปอาศัยอยู่ทางไหน
เราไปหากินอยู่ในป่าในดงพลเพคะเสด็จพี่
อยู่ในป่าตั้งแต่พี่ไล่ไปอยู่ในป่าบนหลวงหลา
แมนเพคะ
แล้วลูกของเราล่ะ
ได้หนีจากน้องไปแต่โดนแล้วเพคะเสด็จพี่
หนีจากน้องไปแล้ว แล้วเราจะไปตามหากันอยู่ที่ไหนล่ะน้องหลา
น่าสิเป็นรอยเอ็ดค่ะเสด็จพี่
ไปอำเภอเชียงขวัญมันปะ
Yes.
ไป เราออกเดินทางไปตามหาพระสังหน่อยกันเถอะ
ปอบสุชาดาสวัสดีพี่น้องค่ะเอาขอเสียงคนมักมวนนะเลย ละมาของเขา คุณเด้อผัวดอกอม ผากระเดาเศร้าโค น้ำไหลโหมท่วมหลังหาน ละพี่เอ๋ยพี่คำสัญญาสาบานว่าบ่ลืมน้องใด ไผเคยอ่างว่าใส่หู มีหลายคนบอกว่าชายเจ้าชู้ หลายคู่โอ้ยเมียหลาย น้องบ่เคยสนใจเสื้อไผ่เข้ามา จอ ตั้งใจรอแต่พี่ มาหลายปี บ่มี พอ ยายพ่อสอ น้องยังรอ ผู้บ่นอไป หรือนี่นา สาเป็นจริง คือคนลือ โอ้ยโอ้ยนา โอ้ยนอ ละนา เอาขอเสียงคนโสดนะคะ ยาวกันต่อในรอบนี้กับป๊อปสุชาดา ป้าเจ้าไก่เจ้า ยังเป็นคนรอตั้งแต่พอสอเดิมไม่เคยเพ้ เติมเพิ่มใจงอใครสัก ยังรอเหมือนเดิมลองเติมความรักเฝ้ารอจะกี่พอสอยังรอคำสัญญา ตามวันเวลาเลื่อนลอยใจน้องเฝ้าคอยเฝ้าคอยนับวันเห็นหน้า ยังหัวใจเดิมลองเติมไฟรักเรื่อยมาแต่พี่เล่านะ สัญญาจำได้หรือ ซึมเศร้านางเหงาคอยอ่านซึมเศร้านางเหงาคอยอ่านไม่ใช่หลายปีผมเปลี่ยนรักเรียนปีชาติโลกคอยก็ทำแต่ฝันสักวันอ้ายคงขึ้นมาสักวันอ้ายคงขึ้นมาเติมคำสัญญาที่เคยพูดไว้อยากโทรไปหาทุกวันฟังเสียงทุกวันแล้วมันเป็นไปได้แต่อยู่ห่างไกล สัญญาเก่า เฝ้ารอถามข่าวโทรคุยเว้าก็ได้บ้านเราบ้านไทยห่างไกลสัญญาณสื่อเขาได้แต่เฝ้ารอเฝ้ารอต่อสู้กับเหงาพี่รู้หรือเปล่าว่าเหงามันทรมาน ยังอดทนรอจะกี่พอสอก็ตามต่างจากกันยามติดตามด้วยความหวัง นั่งยิ้มคอยรอจนถึงเรารอแต่งงานกับสาวพี่นั้นวันงานของน้อง อย่าเที่ยวไหลใจเด้อ อย่าเที่ยวไหลใจเด้อ หัวใจน้องมีคือพอน้องคือพอเขามาแอวไกลเปลี่ยนไปบอกเคยยาวเขาจีบเมียมารักเดียวแค่อายลูกผู้หญิงไว้ใจไม่ได้ น้องรอจนตายต้องรอ ได้ ขอบคุณค่ะ
รถโลกเพชรบ้านแพงสวัสดีครับขอเสียงพี่น้องสีบุญเรื่องแน่ กลับเบิดไปเนาะ